สวัสดีครับ Sketch Motion Studio นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการวาดรูปอีกเช่นเคย วันนี้ก็จะมาสอนในเนื้อหาเรื่องของการวาดสิ่งของเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นการสอนวาดแว่นตานั่นเอง ไม่รอช้านะครับ เราไปเริ่มกันเลย ใน step ที่หนึ่งนะครับ เราจะทำการขึ้นโครงสร้างให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการแบ่งช่องให้เป็นลักษณะรูปแว่นนะครับ หรือว่าเลนส์แว่นนั่นเอง ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงขีดไอ้ตรงหัวมุมทั้งสี่ด้านทั้งแปดด้านนะครับ ก็เพราะว่าเราจะทำให้รูปแว่นมันมีส่วนโค้งนะครับ ก็เลยต้องขีดอย่างนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ขึ้นโครงสร้างทันทีเลยนะครับ จะสังเกตว่าผมจะวาดเลยออกมานิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันจะไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆนะครับ ถ้าเป็นแว่นสี่เหลี่ยมเป๊ะๆมันจะดูเป็นการ์ตูนมากเกินไปนะครับ ก็ต้องวาดให้มันดูสมจริงบ้างนะครับ step ที่สองนะครับ เราจะทำการลงรายละเอียด detail ของกรอบแว่น โดยส่วนมากแว่นตาจะขึ้นอยู่กับตัว character นั้นๆว่าเป็น character ยังไง เช่น สุขุม เรียบร้อย หรือเด็กเนิร์ดอะไรประมาณนี้ครับ step ที่สามนะครับ การวาดขาแว่นนะครับผม การวาดขาแว่นเนี่ยให้เราจะวาดขาแว่นแบบที่มันพับกันนะครับ เป็นให้มันรู้สึกว่าไขว้กันไปเลยนะครับ เวลาเราร่างนะครับ ให้เราแบบเหมือนขีดเส้นเป็นกากบาทไปเลยครับ แล้วก็มาดูองศาว่าเอมันโอเคหรือยังอะไรเงี้ย เราถึงจะลง detail โดยรวมของคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ในส่วนของวันพรุ่งนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะลงคลิปสร้างดีไซน์คาแรคเตอร์สำหรับละครที่ใส่แว่นนะครับผม ไว้เจอกันนะครับ สำหรับวันนี้ Sketch Motion สวัสดีครับ